โอ้ พี่น้องครับ พุ้นน่ะ อุ้ย ถืกอาญาเลยครับพี่น้องครับ หม่องหั้นครับ สุดยอดแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ หมานครับพี่น้องครับ เช้านี้พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นยามมองนะครับพี่น้องครับ อยู่บ้านบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ ถืกอาญาเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น หม่องหั้นเพิ่นยกขึ้นบักอย่างหลายเลยครับพี่น้องครับ หม่องหั้น โอ้ ถืกหลายดีครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ ถืกดีครับ โอ้ ถืกหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หมานๆ ครับพี่น้องครับ เช้านี้ โอ้ นี่หม่องนี้ โอ้ มันมาเป็นฝูงเลยเนาะครับ หม่องนี้เนาะ คือสิแม่นแล่นมานำกันเป็นฝูงเนาะ ถืกเนาะ ว่า โอ้ มันสิแล่นมาหม่องท่อเนาะ มันเลยถืกหม่องหั้นมาเป็นฝูงเลยครับพี่น้องครับพุ้น โอ้ หมานแฮงพี่น้องเบิ่ง หมานๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ อยู่แถวๆ บ้านบุสูงครับ โอ้โห ถืกหลายแฮงพี่น้องเบิ่ง อดบ่หวาดบ่ไหวเลยล่ะครับพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ถืกหลายแฮงครับพี่น้องครับ พุ้น โอ้ ยังหลายอยู่ พุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมานแฮงครับพี่น้อง หมานๆ ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นยามมองนะครับ พี่น้องครับ ส่วนมากปลาขาวบ่ครับที่ถืก
แม่นครับ
โอ้ พี้บ่ครับ ยาวไปพี้เลยบ่ครับ โอ้ ครับ บ้านอีหยังเนาะครับนี่
บ้านบุสูงครับ
โอ้ นี่บ้านบุสูงบ่ครับนี่
แม่น
ถืกดีตัวนั้นเนาะครับเนาะ ถืกดีอยู่เนาะ ใส่มองจักเส้นครับเนี่ย
3 เส้นครับ
โอ้ มอง 3 เส้นก็ถืกตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ โอ้โห ได้หลายตัวละ
ปลาขาวนี่ล่ะ ปลาขาวมุ่น
ครับ อยู่บ้านบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งวิถีของชาวบ้านเพิ่น ในการทำมาหากินนะครับ ยามมองนะครับ โอ้ ถืกอีกแล้ว
ลมหนาวๆ สิถืกกว่านี้อยู่
บ่ โอ้ คันหนาวกว่านี้สิถืกหลายกว่านี้บ่ครับ คันลมๆ นี่ปลามันลงมาบ่
มันก็อยู่ในป่าเขาพู้นแหล้ว
แต่ว่าคันหนาวมันสิออกมา โอ้ ถืกดีอยู่ครับพี่น้องครับ ได้อยู่ครับ ส่วนมากนี่ปลาขาวม่นบ่ครับ เพิ่นว่าส่วนใหญ่นี่สิถืกปลาขาวม่น เพิ่นว่าพี่น้อง นั่น ถืกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ได้หลายตัวละ เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ พี่น้องครับ ในการทำมาหากินครับ มาเห็นเพิ่นใส่มองนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับ พี่น้องครับ อยู่บ้านบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ นั่นถืกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ถืกดีครับพี่น้องครับ